กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะเกี่ยวกับรัฐบาลเชิญชวนทดสอบวัดระดับทักษะฝีมือแรงงานหากผ่านเกณฑ์รับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือสูงสุดซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าประเด็นดังกล่าวนี้เป็นความจริงค่ะ
เป็นความจริงนะครับ โดยทางรัฐบาลก็มีนโยบายยกระดับรายได้หรือค่าแรงขั้นต่ำครับ เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน รวมถึงสนับสนุนการปรับเปลี่ยนทักษะและเปลี่ยนสายอาชีพให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานอุตสาหกรรมเป้าหมาย และความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เช่น ดำเนินโครงการฝึกอบรมความเป็นเลิศด้านเทคนิคเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อพัฒนากำลังแรงงานหรือพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความรู้และทักษะฝีมือ สอดคล้องกับอุตสาหกรรม หก กลุ่มเป้าหมายก็คือดิจิทัล ระบบอัตโนมัติ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ชีวภาพ ปัญญาประดิษฐ์ และหุ่นยนต์ครับ
โดยกระทรวงแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานขับเคลื่อนนโยบายดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานณสถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในแต่ละจังหวัดเมื่อพัฒนาทักษะฝีมือของตนเองจนผ่านเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมีสามระดับแล้วก็จะได้ใบรับรองที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานออกให้เพื่อใช้แนบยื่นเป็นหลักฐานในการขอรับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือได้ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีสามารถติดตามไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สาม ค่ะอีกหนึ่งเรื่องแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะใจความว่าการบินไทยเปิดรับสมัครพนักงานขายตั๋วเครื่องบินผ่านแอปผลตอบแทน สามพัน บาทต่อวันซึ่งทางบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนชี้แจงว่าประเด็นดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
ไม่จริงแต่อย่างใดนะครับ ทางบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับคุณผู้ชม มีการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ของการบินไทยไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นนะครับขอให้ประชาชนและคุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อครับ และขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลนี้ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องครับ จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม หรือโทรไปได้นะครับที่ call center ของเขา ศูนย์ สอง สาม ห้า หก หนึ่ง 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 ครับ
โอ้โห ถ้าเกิดวันละ สามพัน บาทขายตั๋วเครื่องบินผ่านแอปตกเดือนหนึ่งก็โอ้เป็นแสนแล้วนะคะพี่ต๊อบ
อืม เป็นไปไม่ได้หรอก
นั่นน่ะสิ
นะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะครับแหมเข้าใจว่าช่วงนี้หลายๆคนอยากหารายได้เพิ่มเติม
อืม ใช่
นะหน้ามืดเนี่ยก็อยากจะหาเงินหางาน
คือแต่
ใช่ไหมฮะ
มองมุมหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเหมือนช่องทางของมิจฉาชีพนะ
ครับ เออ
มิจฉาชีพนี่เขาจริงๆเป็นคนฉลาดนะแต่ไปใช้ความฉลาดในทางที่ไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้
เออนั่นน่ะสิ
เก่งมากคือรู้ว่าอ่ะตอนนี้คนกำลังต้องการเงินต้องการรายได้เอาละตัวเลขรายได้มาหลอกล่อมีลิงก์ให้กดเข้าไปปรากฏนอกจากจะไม่ได้เงินจากเขาแล้วเนี่ยเราต้องไปเสียตังค์ให้เขาอีกนะคะ
อืม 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 ทำอะไรที่มันอยู่บนความทุกข์คนอื่นนะไม่ดีหรอกนะฮะนะถ้าฉลาดก็ต้องทำบางอย่างที่มันดีกับเราและมีประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ
อืม